การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นางธัญลักษณ์เกียรติกุลไทย นางธัญลักษณ์เกียรติกุลไทย ปัจจุบันผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์เกิดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2514 อายุ 52 ปี อายุราชการ 26 ปี ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาธุรกิจการศึกษา จากวิทยาลัยรำไพพรรณี ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อปริญญาเอก การศึกษาดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารและพัฒนาการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางธัญลักษณ์เกียรติกุลไทย ส่งเสริมพัฒนาการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ ผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนและสำนักงานมีมาตรฐาน และค่านิยมองค์การ พัฒนาตน สร้างผลงาน บริการเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุทัยธานีเขต 1 มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 74 แห่ง จาก 4 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองอุทัยธานี 21 แห่ง อำเภอสว่างอารมณ์ 25 แห่ง อำเภอทับทัน 19 แห่ง และอำเภอหนองขาหย่าง 9 แห่ง มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 8,608 คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล 1,770 คน ระดับประถมศึกษา 6,033 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 805 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 626 คน แบ่งเป็นข้าราชการครู 554 คน และบุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1 72 คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุทัยธานีเขต 1 โดยการนำของ นางธัญลักษณ์เกียรติกุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ใช้โมเดลในการยกระดับและพัฒนาคุณภาพการศึกษา คือ 4T 4Q และ 9 จุดเน้น 4T ได้แก่ Target Timing Teamwork และ Tracking 4Q ได้แก่ โรงเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ สำนักงานคุณภาพ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการองค์กรสู่ความเป็นเลิศ การบริหารจัดการที่ดี นางธัญลักษณ์เกียรติกุลไทย บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ ผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนและสำนักงานมีมาตรฐาน ภายใต้ค่านิยมองค์กร พัฒนาตน สร้างผลงาน บริการเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม นางธัญลักษณ์เกียรติกุลไทย มุ่งส่งเสริมให้บุคลากร พัฒนาตนเอง สู่การพัฒนางาน เสริมด้วยการจัดการความรู้ ส่งเสริมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในทุกระดับ ตลอดจน ใช้กระบวนการวิจัยเป็นฐานในการพัฒนางาน โดยได้ริเริ่มงานวิจัยเพื่อพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เรื่องรูปแบบการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุทัยธานีเขต1ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้เป็นสำคัญ ได้พัฒนาทั้งตนเองและบุคลากรให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ มีการกระจายอำนาจในการบริหารจัดการอย่างครอบคลุมทุกภารกิจโดยประสานงานส่งเสริมอำนวยความสะดวกในการมีส่วนร่วมทางการศึกษา ประสานเชื่อมโยงเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาทั้งภายในและภายนอก โดยการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาจากบุคคล ชุมชน องค์กร และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในทุกรูปแบบ องค์ประกอบที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ นางธัญลักษณ์เกียรติกุลไทย เป็นผู้นำในการพัฒนาหลักสูตร การจัดกระบวนการเรียนรู้ การใช้แหล่งเรียนรู้ การวัดและประเมินผล การประกันคุณภาพ การวิจัยในชั้นเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และการสร้างเครือข่ายในการจัดการศึกษา นางธัญลักษณ์เกียรติกุลไทยได้มีการขับเคลื่อนการวางแผนการใช้งบประมาณ การจัดและใช้ระบบการบริหารการควบคุม ตลอดจนการตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ ในด้านการบริหารงานบุคคล นางธัญลักษณ์เกียรติกุลไทย ได้มีการกำกับติดตามงานการบริหารงานอัตรากำลัง สรรหา บรรจุ แต่งตั้ง พัฒนา ส่งเสริม ยกย่องเชิดชูเกียรติ ส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาชีพ และส่งเสริมสร้างวินัยคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารทั่วไป นางธัญลักษณ์เกียรติกุลไทย ได้ดำเนินการด้านการสร้างโอกาสทางการศึกษา ความปลอดภัย การพัฒนามาตรฐานเขตพื้นที่ การควบคุมภายใน ตลอดจนการเสริมสร้างด้านสวัสดิการ การพัฒนาการจัดการข้อมูลสารสนเทศ และสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษา และระดมทรัพยากร องค์ประกอบที่ 3 สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1 มีผลงานที่เป็นเชิงประจักษ์บ่งบอกถึงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างมากมาย ได้แก่ 1. การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ IGA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ผลการประเมินได้ AA คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 96.22 คะแนน และในปี 2566 ผลการประเมิน IGA ออนไลน์ ผลการประเมินอยู่ที่ระดับ AA ได้คะแนน 99.31 คะแนน การคัดเลือกเด็กดีวิถีอุทัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1 ได้ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี จึงจัดโครงการเด็กดีวิถีอุทัยขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องเชิดชูให้กำลังใจแก่เด็กดีวิถีอุทัย มีพลังต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิต ร่วมสร้างความสุขให้สังคม เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนสร้างคนดีให้สังคม และเพื่อให้สถานศึกษารับรู้เห็นแบบอย่างตระหนักในความสำคัญของเด็กดีวิถีอุทัย ผู้เรียนระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพตามหลักสูตร จากผลการประเมินระดับสถานศึกษา จำนวนเด็กประถมวัยที่มีผลการประเมินพัฒนาการผ่านเกณฑ์มาตรฐานแต่ละด้าน90%ขึ้นไป ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรแกนกลาง95%ขึ้นไป มีผลการทดสอบระดับชาติทั้งชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 50%ขึ้นไป สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1 ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1 มีผลงานที่เป็นเชิงประจักษ์ของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา ซึ่งควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ดังนี้
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกั น มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ ที่ฉัน ปฏิญาณ
ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสีย มีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการ ซึ่งจากผลการประเมินความพึงพอใจ พบว่าผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสีย80%มีความพึงพอใจในภาพรวมตั้งแต่ระดับมากขึ้นไป หรือระดับดีขึ้นไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านมาณโอกาสนี้
ให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง